สวัสดีวันสิ้นปี และที่จะขึ้นปีใหม่นะครับ ทุกๆท่าน ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ สำหรับปีที่แล้วผ่านมาอะไรแย่ๆก็ขอให้ออกจากชีวิตของคุณไปนะครับสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง 2023 ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ สมหวังทุกประการสำเร็จผลประสิทธิผล <laughs> นะครับ ของเราเนี่ยไม่เคยพูดถูกนะครับ แต่ด้วยจากใจจริงขอให้ทุกคนมีความสุขกับปี 2023 ที่กำลังจะมาถึง นี่ผมก็อยู่ที่พุทธอุทยานหินเหิบซับบัวทองนะครับสำหรับใครที่มีโอกาส ยังมา ใครที่มีโอกาสได้แวะเวียนมาเที่ยวนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ในประเทศไทยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข หวังว่า ทุกคนจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีวันสิ้นปีและวันขึ้นปีใหม่ครับ